สวัสดีครับ ผมอู๋ร้าน Giant automax ลำลูกกาคลองสามนะครับ วันนี้จะมาส่งงานกับ New Triton นะครับ New Triton มาเปลี่ยนล้อยาง แล้วก็ยกนะครับ คันนี้นะครับเป็นสีขาวนะครับ สวยมากครับ New Triton ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้ใช้เป็น ล้อแม็ก Oasis นะครับ ล้อแม็ก Oasis Bravo จี ที นะครับ ตัวนี้ขอบ ยี่สิบ กว้าง สิบ ออฟลบ สิบแปด ใส่ยาง Crosswind นะครับ Crosswind ไซส์ สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ คันนี้ยก สอง นิ้วนะครับ ยก สอง นิ้ว สวยมากๆครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ล้อ ขอบ ยี่สิบ กว้าง สิบ ออฟลบ สิบแปด จะล้นประมาณไหนนะครับ ตัวนี้ ล้นอยู่ประมาณ สอง นิ้วกว่าๆนะครับ ชุดนี้ เดี๋ยวก็คันนี้ก็จะไปใส่ชุดแต่งนะครับ ชุดแต่งจะเป็นคิวล้อนะครับ ก็จะพอดีกับตัวคิวล้อนะครับผม สนใจแม็กยางแบบนี้นะครับ แนวแนวนี้ ยกโช้ค สอบถามมาได้นะครับ ร้าน Giant automax ลำลูกกาคลองสามนะครับผม จัดให้ได้นะครับ หล่อๆแบบนี้พร้อมใช้งานนะครับ โทร ศูนย์ แปด สี่ หก เก้า สอง สาม แปด เก้า สอง ร้าน Giant automax ลำลูกกาคลองสามนะครับผม ครับหล่อหล่อทุกมุมนะครับ เดี๋ยววันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ